เบิ่งเบิ่งแดนสกาวกับบริการ
เอาวาสนาไผมันเนาะ
บริการมือปืน
อ่ะมือปืนคุ้มครองพุ่นน่ะค่ะท่านผู้
มือปืน
วาสนาเพิ่นวาสนาเพิ่นเพิ่นก็ได้
ชมแต่แม่นหลายเนาะ
วาสนาเฮาเฮาก็ได้
โอ้แต่แม่นหลายคนน่ะนะ
ตามได้หน่อย
อืม
พุ่นน่ะ
ตามหน่อยเท่านั้น
แม่น
ปานเอาบุญ
แม่น
เอาบุญบั้งไฟก็ยังบ่หลายปานนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม
เห็นสร้างขี้เฮาสิขี้ก้อนใหญ่คือสร้างก็บ่ได้เดะล่ะ
อ่าแม่นอยู่
ค่อยๆไป
อืม ค่อยเป็นค่อยไป
ตามดวงตามบุญวาสนา
ครับตามดวงตามบุญวาสนา
เอ่อของหมู่นี้อันมองบ่เห็นเนาะ
บ่แล้ว
อาศัยพึ่งบุญบารมีของเฮา
ครับ
อ่าที่ทำบุญไว้เนาะค่ะท่านผู้ชมก่อนสิเห็นตัวเลขก่อนสิเบิ่งตัวเลขก็มาเบิ่งบรรยากาศ
แถมอยู่ว่าตกหกสี่บ่ได้ฟังฮอดข้างบนเลย
รอบๆข้าง ลอดมาทางนี้ดูลอดมาทางนี้พากันเฮ็ดอิหยังกันคะเพิ่นแต่แต่มันหลาย
เอามานั่งกิน
มันล่อฝันล่อเบิ่งหนังเบิ่งดนตรีนะท่านผู้ชมอ่ะเบิ่งบรรยากาศแต่สะอ่อนน่ะก็เลยอยากให้ท่านผู้ชม
มันมันเป็นตัวหนักเลยเป็นตัวหนักเออตัวหนักหนูก็หนูก็ซื้อแล้วหลายแล้วตัวนี้
เห็นนำ อืม นะ อันนี้สีมด
กาวบ่เขาส่งเอาบ่ตะกี้
ก็สิมาสีหมดอีหยังหมด
บอมันนี้
สีนก
พ่อไปแล้วบ่บ่อันนี้
นก
อันนี้นก
แต่ก็บ่รู้กัน
Channel
Channel
อันนี้มด Channel ค่ะ
พ่อไปแล้ว
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ
อ้าว ฝากฝากทีมงานของเฮา
ไปเจ๊แดง
อันนะอยู่ข้างๆเจ้าน่ะเจ๊แดง
โอ้
ค่ะ Channel
เจ๊แดงแฟนคลับเลยเนี่ย
ค่ะ สวัสดีค่ะมาจากไสค่ะ
แฟนคลับประจำเลยเนี่ย
จากไสค่ะ
คือว่าถามผีรถ
แฟนคลับ แฟนคลับเลยเนี่ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตาม ขอบคุณค่ะที่ติดตาม
ว่าสิพาไปเบิ่งหมาน้อยเลขออกหัวหมาน้อยอยู่บ้านอยู่กับกับดอกไม้อยู่บ้านไปเบิ่งบ่ไปทายบ่
ขอบคุณเลย อยู่ไส บ้านใด บ้านใด
เออ
เลขออกมาหัวหมาน้อยกับมัน
โอ้เรียกออกหัวนมไปไปไป
อยู่ใบไม้ใบไม้ดอก
ไปไป
โคกโค้งอยู่โคกโค้ง
สมห้องใกล้ๆนี่บ่
ได้หลายงวดแล้วได้ทุกงวด
โอ้
งวดนี้งวดที่สอง
เดี๋ยวบ่ต้องบอกเดี๋ยวสิไปเอาเอง
ทายไว้อยู่ เห็นเนี่ยเดี๋ยวถามเรา
เดี๋ยว
ถามแล้ว
เดือนสะเกา
สิไปเอาเองบ่
บอกแล้ว
เราเห็นแล้ว
เอองวดก่อนเพิ่นได้สองสี่บ่
แล้วเฮาไปเบิ่ง
งวดก่อนใหายสองสี่หมาน้อยหัวเลขออกมาหัวหมาน้อย
งวดนี้เพิ่นงวดนี้เพิ่น ให้ให้เบิ่งแล้วเมื่อกี้นี่สองเจ็ด
งามบ่
อ๋อ
มันก็งามแต่มันเข้ากับการมันเกิด
ว่าอย่ามาตัวกันต้องเห็นกับตา
เนาะ
เออต้องเห็นกับตา
ไปเห็นเห็นตัวจริงเลย
เนาะ บ่
หมาตัวน้อยๆได้เดือนเนี่ยงวดที่สอง
อ๋อมันออกมันออกอยู่ตรงใด
หมาขาวบ่หมาสีขาวบ่
หมาขาวหมาไล่กับแก่ไล่กับแก่กับแก่
มันออกอยู่ตรงใด มันออกอยู่ตรงใดมันออกอยู่หัวหรืออยู่โต
ไปไล่กับแก่ เนี่ยถามถามเดือนสะเกาแล้วเห็นแล้วมั้ง
อืม
มาแล้ว
เห็นแล้วว่าใส่ด้วยล่ะ
มันยังมาเห็นแต่รถ
เอามาเอาหวยต้นโพธิ์ทอง ก็ได้เห็นหวยหมาหน่อย เบิ่งน้ำเพิ่นก่อน
ดอกไม้เดือนอันอันดอกกันอันนี่อย่างก็ดอกกันแก้วกัญญนาบอกเลยได้แล้วเสียวตื่นอย่าเฝ้าออกมาก็ออกมา
บ่
เพิ่นสิ
แต่ว่า
อืม
เดี๋ยวกันเด้อ
เออคนหลายก็เสีย
ขิงขากกระบอก
อ่ะ เบิ่งน้ำเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
อืมเนี่ยงวดนี้เด้อ
สิเป็นจั่งใด
เบิ่งขิงขากก่อนเนาะขิงขากมัน ออกสามตัว
อืม
เจ็ดห้าศูนย์เห็นบ่
เจ็ดห้าศูนย์งวดใดนี่
งวดนี้เราจะ
เจ็ดห้าศูนย์
จะแม่นบ่เห็นบ่เจ็ดห้าศูนย์
อ๋อ
เลขศูนย์นี่เลขห้านี่เลขเจ็ด
เงิน
อืม
เงินเขากับเงินเฮา
เจ็ดห้าศูนย์ติ
อืม
ใส่เลขมาหน่อยอยู่วันไหนบัดนี้
มาหน่อยเดี๋ยวเบิ่ง
เอาเลข
งวดสองสี่ก็ให้เดี๋ยวก็นะเอาซะละ
โอ้จะมาเก็บตัวเมียงเก็บไว้ต้องใส่เขาบอก
ยังเหรียญโทรศัพท์บ่ค่อยเป็น
หามาใช้
อืม
ส่งไปหมู่เบิ่งส่งไปเขาเบิ่งนี่ใบไม้เห็นบ่เลขไปออกใบไม้เห็นบ่สามตัวเลย
ตัวใดกัน
สองหกแปด
สองหกแปดงวดนี้แมันบ่นี่
งวดนี้งวดนี้งวดนี้
งวดนี้ได้สองหกแปดบ่
สองหกแปด
อ๋ ม
สองหกแปดพอซื้อหลายแล้ว
บ่อ๋อ
อืมมันข่อยเคยได้เบิ่งเลขออกมาหัวมาบัดเจ้า
บ่ บ่อ๋อเคยได้เนาะ
บ่เคยได้สิบอก
อืม
เลขออกหัวหมาหน่อยอันนี้งวดที่สอง
อืม
นี่สองเจ็ดเห็นบ่
สองเจ็ดติ
งามบ่
อ้าวตรงกับเลขเดือนสกาว
หุ่นแนวอยู่ไกลๆก็เห็นสองเจ็ด
สองเจ็ด
อืมสองเจ็ด
แม่นอยู่
ยืนอยู่ตรงนี้ก็ยัง
สองเจ็ด
คนเขาส่งออกก็ได้สองเจ็ดเพื่อน
ท่านผู้ชมอยู่ทางบ้านอาจจะบ่เห็นเนาะเดี๋ยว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 อยู่นิ่งๆสองเจ็ด
สองเจ็ด
สองเจ็ดสั้นๆเลยเด้เจ๊
อืมหัวมาหน่อยบ่
งามบ่
อืม
งาม ตรงกันกับเลขเดือนสกาวเลยเนาะ
เดี๋ยวจะเก่ามาจากไหนเลข
เลขเลขมักเพิ่นเลข
เลขอายุแล้ว
เด็กวันเกิด
เพิ่นว่ามันสิออกเลขวันเกิดเพิ่น
ไป
นะคะ มันเคยจะออกทุกปีนะ
ออกทุกปี
สองสี่
เคยออกตลอดนะ
สองสองสี่มันจะจะจะบอก
เอาเอาว่าเนี่ย มันบอกมันบอกมือกุมมกราเอ้ยมันบอกต้นเดือนมันก็ออกกลางเดือน
มันบอกสองสี่
ครับ
แต่ส่วนมากเขาอยากสิไปซื้อกลางเดือน มันทันออกนี่ล่ะออกขวบมันพอดีของเทียบ
อืม
ถ้าเด็กงวดก่อนสองสี่หายหายเลยสองสี่
อ๋อ
วันเนี้ย
อ๋อสองสี่เป็น
สองสองสี่เห็นบ่
แม่นส่วนมากก็คุยก็คุยกับเพิ่นอยู่ว่า
ตัวนะ
ถูกเป็นแสน
อืม
แต่เขา
บ่
ปกติสิไปซื้อ
ตาด
มาหน่อยอยู่หลังมาหน่อย
กลางเดือนออกก่อนอยู่แล้ว
อุ้ย
สองสี่
เบิ่งเอามันบ่เป็นตัวเลขเลย
ก็เลยมาเลยออกงวดหนึ่งกรกฎาคม
บางงวดหนึงบ่ออกมาออกงวดนี้
โอ้ผู้เพิ่นโศกเนาะ
เลยมา
ฮะ
ผู้เพิ่นโศกเนาะผู้เพิ่นโศกก็สิโศกตลอดเลย
ไปไปเห็นอยู่หันกับสองเจ็ดด้วยกัน
งวดนี้
เออตัวใหญ่ๆไปเบิ่งไหมมาเบิ่งไหม
บ่ ไปพาไปเบิ่งน้ำเพิ่นค่ะท่านผู้ชม
อยากได้มันเป็นลูกนาลูกคนในลำไทยเนาะไทยมันหยิบมันหยิบ
อ๋อนี่บ่
เป็นลูกนาลูกคนนี่จ้ะนี่นี่เห็นตาเห็นหยังคนพร้อมนี่เห็นไหม
อ๋อ แม่นแม่น
เป็นรูปนารูปดังมีนามีตาพร้อม
เห็นอยู่ เห็นอยู่
บอกการยับออกมายับออกมาเห็นว่าเป็นรูปนาคนเลยมั้ง
แม่นแม่น
อันนี้เด็กสี่เลขกันวันพอเห็นเลขหายนี่ตัวใหญ่ๆเห็นบ่เลขหา
อ่าหยังเลยล่ะ
ห้าห้าสองเจ็ดนี่เลขเจ็ดนี่เลขเจ็ดยาวๆนี่เลขสองอยู่นี่
ห้าสองเจ็ดติ
หันหัวมาสิเลขสองนี่เลขเจ็ดตัวบักเงานี่เลขเจ็ดนี่เลขสองนี่เลขห้า
อ๋อห้า
ห้าสองเจ็ด
ห้า
แต่ว่าข่อยเดี๋ยวเห็นข่อยเห็นเลขเจ็ดก็เลขห้า
เลขเจ็ดตัวบักใหญ่
เห็นห้า
ข่อยเห็นหกอยู่นี่
เห็นห้าชัดเลย
นี่หางาม นี่เลขสองนี่ห้าสองเจ็ด
โอ้เลขสองอยู่ตรงนี้
ที่นี่เป็นเป็นนาเพิ่นได้นาเพิ่นนี่
เจ็ดทั้งใต้ อันเห็นแต่เลขห้าชัด
เพิ่นบ่นะ
เห็นเลขห้าชัดเลย
เจ๊แดงนาเพิ่นนี่ใส่
แม่นเห็นอยู่เห็นอยู่
ไทยเพิ่นก็
เห็นอยู่
นี่ดังไม่ยังพอเห็นบ่อันนี้ได้สิเห็นเห็นบ่
เบิ่งยามใดก็เห็น เห็นเห็น
เห็นบ่เป็นรูปนา
เห็นเมื่อคืนนี่ก็เห็นอยู่เขาเจ้าถ่ายลง
รูปนาคน
แม่นเป็นรูปหน้าคน รูปหน้ารูปตาคล้ายหน้าคนเนาะค่ะ
เลขหาตัวใหญ่ใหญ่
เลขห้าใหญ่อีหลีแต่ข่อยเห็นเป็นหกห้า
อืม
หกห้าบ่
ไปเติบไปเติบกันเด้อ
เห็นเป็นหาใหญ่เมืองเกิ่งอยู่
เลขเจ็ดเลขสองห้าห้าสอง
บ่ โอ้ยตาก็แฮ่งบ่ดี
ขัดท้ายยังสิสิเห็นเลขสามตัวเลยเห็น
นี่เลขห้า
เออนั่นท้ายสิใกล้ๆเห็นเห็นเลขเจ็ดป่ะ
เห็นเลขห้าเลขใหญ่เลย
แต่ว่าเลขห้าศูนย์คือใหญ่
ใหญ่คัก
เลขห้าเป็นเงาเงาขาวๆ
ห้าศูนย์น่ะนะ
นะคิดว่าห้าศูนย์
เออญาติเป็นหาศูนย์แม่น
ห้าศูนย์เนี่ย
ข่อยมักหาศูนย์
เจ๊แดงก็เห็นเป็นห้าศูนย์
นี่เลขห้านี่เลขศูนย์นี่เห็นบ่
หาศูนย์ เออเออหาศูนย์แม่นเออแม่นแม่น
แม่นแม่น ยับลงมาทางใต้เป็นเลขเจ็ดอยู่เด้ยับลงมาใต้เป็นเลขเจ็ดอยู่
เจ็ดห้าศูนย์
แม่นเป็นหาเลขหาเลข
นี่
ศูนย์จ้ะเป็นเลขหาอยู่นี่
นี่
นี่เลขหานี่คือเลขศูนย์นี่ลงมาคือเลขเจ็ดเนาะ
เห็นเห็นอยู่บ่เจ๊แดงเห็นเลขห้าบ่
จ้ะเห็น
เห็นเลขเจ็ดบ่
จ้ะเห็นอยู่
เนี่ยเลขเจ็ดเป็นเงาเงาเงา
จ้ะ
เลขเจ็ดตัวเงาเงานี่
แม่นแม่น แม่นแม่นนี่ล่ะเห็น
นี่เลขเจ็ด นี่เลขห้า
แม่นอยู่แม่นอยู่
นี่เลขสองนี่ได้อเห็นสามตัวแล้วนี่เลขสอง
เห็นเป็นตัวเดียวกัน อ๋อ นี่บ่เลขสอง
เบิ่งในกล่องจังเห็นข้างนอกบ่ค่อยเห็นคันเห็นแต่โทรศัพท์ไปเห็น
ข้างนอกเห็นอยู่
ข้างนอกก็เห็น
หาก็เห็นชัดเจ็ดนี่เห็นชัด
เออ สองเจ็ดนี่บอกออกคักงวดนี่สองเจ็ด
แสดงว่านี่เลขห้า
นี่เลขห้าเออเลขห้าตัวบักใหญ่
เลขห้านี่ นี่คือเลขหนึ่งนี่หรือเลขเจ็ดบ่
อันนั้นมันหยังเหรอ
นี่เลขเจ็ดนี่
เจ็ด
นี่แม่หนึ่งนี่แม่
เจ๊เห็นหยังเจ๊
ลงมานี่ เห็นเลขห้าคือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ด
ใหญ่ผู้ใดนอผู้ใดเห็นหา
เห็นเลขห้าคือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดติ
เลขหน้าแล้วก็เลขหนึ่งนี่ก็เลขเจ็ดนะ
ใส่หม้องใดก็เจ้าคือว่าเห็นเป็นมีแต่หาคนเจ๊เห็นบ่บ่รู้เด้ก็เจ้าเอารูปไปให้เบิ่งเมื่อกี้
ใช่ละ อะ นี่เด้นี่เด้รูปหน้าคน
ตรงนี้
นี่ตานี่ตา
เป็นนาคนเด่นบ่มีดังไม่หยังพร้อมเนาะ
นี่
เห็นว่าเป็นรูปนาคนเลยถ่ายไกลให้นาคักเป็นนาคัก
หน้าคน อันนี้เป็นเลขห้า
มีหน่วยมีหน่วยตามีดังพร้อม
เป็นเลขห้าแล้วก็มาเป็นเลขหนึ่งแล้วมาเป็นเลขเจ็ดนี่ไหม
เออเว้ยเลขเจ็ดเลขเจ็ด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 
นี่ไหมแม่นบ่ล่ะ นี่หนึ่งบ่ว่าตัวว่า
บ่เห็นแต่เจ็ด
หนึ่งบ่นี่
เลขเจ็ดตัวเงาเงา
เออเลขจดตัวยาวๆ
ห้าเลขหนึ่งเลขเจ็ด
เลขหาที่ลูกคนหนึ่ง
แม่นอยู่นี่เลขหนึ่งเด้นี่เลขหนึ่งเด้นี่นี่เลขเจ็ดนี่
เอออันอันเลขเจ็ดน่ะเห็นอยู่
แม่นบ่ล่ะ อืม
เลขห้า
เอาจุดธูปเพิ่นได้แล้ว
หนึ่ง
เพิ่นได้ธูปแล้วไปเบิ่งธูปเขาเจ้าเห็นธูปแล้ว ได้ตัวใดค่ะธูปเห็นหรือยัง
ไปเบิ้ง
หึ
ไปเทเลยหนังถูก
เห็นหรือยังธูปอ้าวลูกผู้ใดเนาะอยู่นี่
เดี๋ยวให้เจ๊แดงเข้าไปเนี่ยเอาเจ๊เข้าไปเจ๊
ลูกหลงแม่ให้ทายแน่ให้ทายแน่ค่ะ
จ้า เจ๊เข้าไปก่อน
ได้ตัวไหนเนาะ
เดี๋ยวสิท้ายที่หลัง
ตัวใดเนาะเนาะ
เอาไปโลน้ำ
ตรงกันเลย
บอก
มาถือดูของผู้ใดเนี่ย
เอาให้ซองเนี่ย
ของเรานี่แล้ว
ฮะสี่เจ็ดเก้าบ่โอ้ยตาแห้งบ่เห็นหง
รูปอยู่ในนี่แล้ว
เอาเห็นเป็นตัวใดแน่ค่ะ เข้าใกล้บ่ได้เนาะลอดเข้าไปบ่ได้
เอา
เอาทุกคนมองเห็นว่าเป็นตัวใดแน่ค่ะ
เอาเมื่อกี้เห็นเป็นเห็นเป็นสี่เจ็ด
สี่เจ็ดสี่ยังน่ะ
สี่เจ็ดเก้า
สี่เจ็ดเก้า
เก้าบาท
จ้ะ
แล้วนี่เห็นเป็นเจ็ดเก้า
ถูกเชียงไทยสี่เจ็ดเก้า
ได้สี่เจ็ดเก้าครับผมเนี่ย
เจี๊ยบเข้าไปจัง
พูดเห็นสี่เจ็ดเจ็ดอยู่
อืม สี่เจ็ดเก้า
ที่ต้นโพธิ์ทองครับผมอยู่ข้าง
โอ้ยไปก่อนไปก่อน ไปก่อนเห็นสี่เจ็ดเก้าว่าสั่นรูปถูกเชียงไทย
บ่บ่มีตัวซื้อได้เลย
ป้าดอยู่ทั้งผีกะหลาย อยู่ทั้งผีกะหลายเนาะป้าดสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกๆคนอืมป้าดสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีสวัสดีทุกผู้ทุกคน บ้านใดค่ะอ๋อบ้านเดียวกัน
โอ้
มันธาตุธาตุใด
วันธาตุนี่แหละ
ธาตุเฮ้านี่บ่ธาตุมันยานี่บ่
รักอยู่ใกล้ๆนี่
อ๋อธาตุนี่อ๋อนึกว่าธาตุอืมหนองหาน นึกว่าธาตุมันเที่ยงป้าดคนหลายเนาะค่ะเนาะอ้าวทั้งผุ่นก็มีอีกพุ่นนะกลุ่มเมืองใหญ่กลุ่มใหญ่กลุ่มใหญ่ป้าดตาสะอ่อน ไปบุญบั้งไฟก็บ่ปานนี้เนาะ <laughs> ว่าว่าบรรยากาศคือบุญบั้งไฟเด้อยู่ทงหน้าน่ะแมันบ่ล่ะ <laughs> นั่งนำกันเด้อนะแต่เบิ่งบั้งไฟขึ้นน่ะปาดทางนี้เพิ่นก็ล้อมไว้ล่ะค่ะเพิ่นสิเริ่มพิธีจักโมง ในความวันนัดว่าสิบโมงสิบเอ็ดโมงเฮาไหว้ก่อนค่ะท่านผู้ชมไหว้ก่อนไหว้ก่อนไหว้ขอพรนำเกินก่อนเฮาจึงนำเพิ่นเฮาจึงสิถูกเลขเนาะค่ะ